ราศีมังกร ดวงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ดวงเด่นที่ท่านสนใจในรอบเดือนนี้มาในเรือนชะตาที่สามนะครับซึ่งหมายถึงพี่น้องที่เกิดร่วมท้องเดียวกันเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดนะครับการคบหาสมาคมกับเพื่อนใหม่นะครับการเดินทางท่องเที่ยว ในระยะนี้นะครับท่านจะทำธุรกิจร่วมหุ้นส่วนกับกิจการร่วมกับเพื่อนนะครับหรือได้เพื่อนเป็นคู่ครองนะครับ ได้ญาติพี่น้องนะเป็นพ่อสื่อแม่ชักนะครับนำมาซึ่งคนรักคู่ครองนะครับ มีโอกาสนะครับติดต่อทำธุรกิจร่วมกับเพศตรงข้ามนะครับหรือว่าอาจจะเจอคู่เจอคนรักนะครับจากการดำเนินการติดต่อด้านธุรกิจนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเจ้านายที่เคยอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับในช่วงนี้นะครับอาจจะเจ็บป่วยหรือจากไปนะครับทำให้ ท่านเองอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนักนะครับ บางท่านนะครับที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็ระวังนะครับในเรื่องของการเจ็บป่วยต่างๆนะครับ ระยะนี้นะครับให้ระวังนะครับคนรักอาจจะนำเรื่องวุ่นวายมาให้ท่านต้องแก้ไขนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับพี่น้องนะครับของคนรักนะครับท่านอาจจะต้อง เสียเงินเสียทองไปในการแก้ไขในเรื่องต่างๆนะครับในส่วนดีก็คือท่านมีโอกาสนะครับที่จะรับมรดกเป็นหลักทรัพย์เป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับท่านมีเพื่อนฝูงนะครับมีฐานะดีนะครับเป็นผู้ที่ทำงานที่เกี่ยวข้องเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับเช่นเรื่องการเป็นนักจัดสรรที่ดินอาคารบ้านพักที่อยู่อาศัยต่างๆนะครับมีการทำการค้าเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับท่านก็จะได้การชักจูงนะครับจากเพื่อนฝูงนะครับในการที่ไปต่อยอดในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับ ระยะนี้ท่านเองนะครับจะเป็นที่รักใคร่พอใจของญาติผู้ใหญ่นะครับญาติสนิทมิตรสหาย พี่ป้าน้าอานะครับก็อาจจะขอพึ่งพาอาศัยนะครับ รวมถึงนะครับช่วงนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จในการริเริ่มโครงการหรือการพัฒนาโครงการปรับปรุงแก้ไขสิ่งต่างๆให้ดียิ่งขึ้น ช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่ท่านจะมีความแน่วแน่มีความชัดเจนนะครับในการเริ่มสิ่งใหม่ๆเริ่มสิ่งต่างๆนะครับแต่ให้ระวังนะครับจะมีศัตรูเป็นคนที่มีอิทธิพลนะครับจ้องทำลายท่านอยู่ทำลายชื่อเสียงทำลายความสุขนะครับศัตรูจะเป็นคนที่มีฐานะเหนือกว่าท่านนะครับ บางท่านนะครับมีเพื่อนนะครับคอยช่วยเหลือแต่บางท่านเองนะครับก็มีเพื่อนกินนะครับเป็นเพื่อนไม่แท้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานกว่าจะได้ตำแหน่งแต่ละตำแหน่งนะครับในช่วงนี้ก็ค่อนข้างยากนะคนสนับสนุนนะครับอาจจะ ปัดแข้งปัดขานะครับรอบๆตัวเรานะครับมีแต่ปัญหานะครับมีคนที่คอยอิจฉาริษยาอยู่ เรื่อยๆนะครับทำให้โอกาสที่จะไปถึงดวงดาวได้ช้าลงนะครับ ศัตรูก็เป็นคนที่มีความรู้ความฉลาดกว่าด้วยนะครับต้องระมัดระวังนะครับระวังนะครับการเดินทางไปต่างประเทศหรือการเดินทางไปต่างถิ่นแดนไกลมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยนะครับระยะนี้นะครับ มีโอกาสนะครับที่ท่านจะได้คู่ครองที่อ่อนวัยกว่าท่านนะครับหรือว่าได้บริวารหรือลูกน้องมาเป็นคู่ครองนะครับคู่ครองก็จะเป็นคนหาเงินเก่งแล้วก็ได้พึ่งพาอาศัยนะครับรายได้จากคู่ครองท่านก็สามารถที่จะพึ่งพาได้นะครับแล้วก็มีการร่วมลงทุนนะกับคู่ครองด้วย ดวงการสอบของชาวราศีมังกรนะครับในช่วงนี้นะครับค่อนข้างที่ท่านจะทำตัวสบายๆจนเกินเหตุนะครับบางทีก็ ค่อนข้างนะชิลๆมากไปนิดหนึ่งนะครับบางครั้งก็ติดที่จะรักความสบายจนเกินไปนะครับทำให้บางครั้งเนี่ยการเตรียมตัวเนี่ยอาจจะไม่เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับขอให้เวลานั้นเราอาจจะต้องมาดูในภาพรวมก่อนนะครับว่าเราจะต้องเตรียมตัวหนึ่ง สอง สามตามหัวข้ออะไรบ้างนะครับไม่ใช่อ่านตะลุยไปในแต่ละหัวข้อแต่ละหัวข้อนะเรากลับถอยหลังกลับมาดูภาพรวมสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าโอกาสที่จะ สำเร็จมันก็มีได้นะครับแต่ว่าท่านเองนะครับจะต้องลดความชิลๆนะครับลดความสบายอกสบายใจต่างๆมากไปนิดนะฮะลดลดตรงนี้ ให้น้อยลงนะครับเพราะไม่งั้นท่านจะสบายๆอะไรก็ไม่ซีเรียสไปหมดเพราะไม่ซีเรียสพอถึงเวลาเราก็เตรียมตัวไม่เต็มที่ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องผลที่จะออกมาได้ ผลการสอบนะครับในรอบเดือนนี้นะครับสิ่งต่างๆครับที่ท่านคาดหวังนะครับก็จะเริ่มชัดเจนและมั่นคงกว่าเดิมนะครับท่านจะมีความรู้สึกว่านะครับชีวิตท่านก็ก้าวไปสู่ความสำเร็จที่มากยิ่งขึ้นนะครับมีความ สุขสบายนะครับมีความมั่นคงนะครับในเรื่องการงานในเรื่องการเรียนในเรื่องของทรัพย์สินต่างๆเมื่อท่านเตรียมตัวมาดีก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับได้โชคใหญ่นะครับแต่ว่างานที่ทำนะครับก็จะมีความก้าวหน้านะครับแล้วก็สามารถที่จะ ทำให้ดีขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้ท่าน present นะครับขอให้ท่านแสดงตนนำเสนอนะครับสิ่งต่างๆให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับอย่าเก็บไว้แต่ภายในไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นเพราะฉะนั้นแสดงมันออกมาให้เต็มที่แล้วท่านก็จะประสบความสำเร็จ การเสริมดวงในรอบเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสำหรับการเริ่มต้นงานใหม่นะครับอาทิเช่นการเปิดป้ายเปิดร้านเปิดสำนักงานการจัดงานเลี้ยงนะครับการขึ้นบ้านใหม่การโยกย้ายหรือทำอะไรในทำนองที่เปิดเผยนะครับให้ใช้ข้างขึ้นของเดือนนะครับคือตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ การเตรียมงานนะครับเช่นวางแผนการเตรียมการนะครับการ เริ่มต้นกิจกรรมนะครับที่ไม่เปิดเผยนะครับการ ทำงานที่ เกี่ยวกับเรื่องงานกลางคืนนะครับก็ให้เลือกใช้ข้างแรมนะครับก็ได้แก่ในช่วงนะครับตั้งแต่วันที่สองนะครับถึงสิบหกกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าในด้านลับๆในด้านมืดๆที่มองไม่ชัดก็ใช้ในช่วงข้างแรม วันอารมณ์แห่งโลกนะครับ เป็นวันพระที่แท้จริงที่ ตรงกับดวงดาวโคจรบนท้องฟ้านะครับ ในรอบเดือนนี้มีสี่วันนะครับได้แก่วันที่สองวันที่สิบวันที่สิบเจ็ดและวันที่ยี่สิบสี่กันยายนนะครับให้ท่านใช้ชีวิตแต่ในทางบวกนะครับรักษาอารมณ์ระมัดระวังเรื่องการขัดแย้งครับทำให้จิตใจว่างนะครับทำให้ มีสิ่งต่างๆจะทำให้สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะครับก็จะดีขึ้นสิ่งที่ทุกข์อยู่ก็จะเบาบางลงนะครับเพราะฉะนั้นในรอบสี่วันนี้ท่านต้องต้องจดไว้ในปฏิทินเลยนะครับว่าวันที่สองวันที่สิบวันที่สิบเจ็ดและวันที่ยี่สิบสี่นะครับขอให้ท่านทำจิตให้ว่างนะครับเพื่อว่าหลังจากที่ในวันนี้ไปนะครับอีกรอบเจ็ดวันเนี่ยถ้าถ้าท่านหงุดหงิดนะฮะในรอบเจ็ดวันนี้ท่านก็จะหงุดหงิดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านมีความสุขนะครับในรอบเจ็ดวันนี้ท่านก็จะมีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับทำจิตใจให้ผ่องใสนะครับทำให้มีความสุขนะครับแล้วก็มันจะส่งผลนะครับในรอบสัปดาห์ถัดไป วิธีของเงินพระจันทร์นะครับเป็นวิธีของ ท่านโหราจารย์จรัญพิกุลได้คิดค้นขึ้นนะครับในเดือนนี้มาในวันที่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับก็ท่านก็เอา เงินใส่กระเป๋าสตางค์ให้เต็มนะครับอย่าให้ว่างเปล่าในวันนั้นนะครับแล้วก็เอากระเป๋าสตางค์นะครับ วางไว้ใต้หมอนนะครับแล้วก็อธิษฐานนะครับว่า สิ่งที่เป็นอุปสรรคต่างๆนะครับขอให้ หมดสิ้นไปนะครับแล้วก็ขอให้มีเงินมีทองมาใช้ไม่ขาดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะส่งผลนะครับจากวันที่สิบเจ็ดกันยายนไปในระยะเวลาหนึ่งเดือนนะตรงนี้นะครับจะถือว่าเป็นวิธีขอเงินพระจันทร์นะครับก็จะทำให้ท่านนะครับมีความสุขแล้วก็มีเงินมีทองเข้ามาให้ใช้นะครับ ไม่ขาดมือนะครับก็ขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ